เกี่ยวกับวันบุญปีไม้เหลาเรืองบรรงังการนี้มีนิทานเรื่องหนึ่งได้กล่าวไว้ว่ากาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีลูกเศรษฐีคนหนึ่งซือธรรมประปละกุมารหรือธรรมบาลกุมารเป็นคนมีความรู้ตลาดหลักแลมและสามารถเข้าใจภาษาานหนกใดเราได้ออกเที่ยวซ่อนธรรมะและความู้ให้แก่บปวงจนทั้งลาย จึงเห็นให้คนทั้งไล่สถาและเคารบนับถือจนมีซื่อเสี่ยงเลื่องลือไปทั่วพิภพ,พจนเหตุให้พญากบิลผมยากทดอบอวามสลราดคล้องธรรมะ巴拉คุม,มารพญากบิลผมจึงได้เสด็จลงมาห้าธรรมะ巴拉คุม,มารและตั้งคำทามขึ้นซ้ำข้อคือ1ตอนเ้าซิลิคองขนยุสัสองตอนเคียงสิลิคองขนยุ่ัส และซ้ำตอนกลางคืนซิลิคอนขนอยู่ใส่โดยวางเงินไข่ไว้วาถ้าตบ๊บโ่ได้พญากบิลผมจะตัดหัวเท้าธรรมะละกุมารถ้าหากว่าตอบไรได้พญากบิลผมจะตัดหัวข้องตนเองและให้เวลาเกยเท้าธรรมะละคุมารไปค้นคิดเจ็ดวันพอทั้งวันค้นซ้ำเท้าธรรมะบาน,านกุมารก็ยังคิดห้าคำโตบ๊บโ่ได้จึงคิดวาตนเอง แต่ต้องตายย้อนขมราบข้องพญากับบิลลผมเพื่อประโยน์อันใดตอนนี้ไปตายดาบหน้าดีกลัวเบาแล้วเราก็ออกเดินหา่างพอฮอดยาำคำได้ไปนอนอยู่กองต้นตาลบางเอิญได้ยินนอกกินสีคู่ขั้วเมียหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ถึงต้นตาลลมกันนกตัวเมียท่ามตัวขั้วว่าเมื่ออื่นนี้พวกเขาจะเอาอันด้มากินเป็นอาหาร นกตัวพัวจึงตอบว่าจะได้กินซากศพของธรรมบาลากุม,มารที่พญากบินลพผมจะฆ่าเพราะต่อคำท่ามบได้นกตัวเมียก็ท่ามคำท่ามนั้นเป็นคือนอะไรนกตัวพัวก็เลยเบ้าสูมเมียปังและบอกคำตอบพร้อมคือตอนเซลิของขนอยู่ทีหน้าดังนั้นคนทั้งหลายจึงเอาน้ำซวยหน้ายามเทียงซิลิของขนยู่เอ,อิก คนทั้งหลายจึงเอาน้ำและข้องห้อมลูบเอิกตอนํำซิลิอคนอนคนทั้งหลายจึงเอาน้ำล้างตีนก่อนเข้านอนเมื่อธรรมาประกุมารได้ยินดังนั้นก็ืึอเอาไว้แล้วก็ตากับขืนมาพาาตราซาตคงตนและตอบคำท่ามได้ในวันต่ตมาดังนั้นพาญากบิลภมจึงได้ตัดหัวข้องตนเองดังที่ได้บางเงานินไขไว้ ก่อนตัดหัวข้องตนเองขยา,ากบิลภมได้เอิ้นลูกทางเจ็ดมาสร้างบาพอจะตัดหัวบูชาธรรมประ,ะกุมารถ้าหัวข้องคอตกลงแท้แผ่นดินไปก็จะไม่โลกถ้าโยนขึ้นไปถึงฟ้าก็จะเกิดไผ่แห้งแรงถ้าทิ้มลงน้ำมห้าสมุทรน้ำก็จะบกแห้งดังนั้นให้ลูกทางเจ็ดคนเอาพาพานมาหองหับต่อหัวข้องคอ,งอ,งอ,งองไว้แล้วเอาไปตั้งไว้ในถ้ำคันทัุลี หรือผูเข้าไก่ลาดและบูชาด้วยเครื่องสักการะทิพยต่างๆด้วยเชิญเมื่อครบเวลาในเจะปีดังนั้นวันปีใหม่หรือวันจุดส่งการลูกเจ้าทั้งเจ็ดก็พัดเปลี่ยนกันตามลำดับพาบริบาลและเทพพญดาทาั้งหลายมาเซินเอาหัวข้องพญากบิลพมออกมาหดสรงและแห่เบียนอ้อมเข้าพัสมเมม ลังจ้กนั้นขบวนก็นำหัวข้องพญากบิลพมไปไว้ทีเดิมจานนั้นเพิ่นจึงเอินรู้ขังเย็ดิ้องพญากบิลพมบาดนางสังคานแต่นั้นมามาเบิ่งลักษณะแต่ละวันคองนางสังคานทังเจ็นางสังคานทังเจ็ดนี้สเสด็จมาในทาต่างๆจงึงเพิ่งชื่อบาเป็นสัญลักษณ์ให้แกแต่ละวันเซนวา วันอาทิตย์แมนลูกสาวผู้ที่หนึ่งซว่าทุงสะเทวีมักกินมากเดือเป็นพักสะหานทื่อ,อาบุตรขือมือขวาที่อกงจากมือซ้ายทื่ห้อยสั่งและพานะแมนขุดวันจันทร์แมนลูกสาวผู้ที่สองซอว่านางโคลาคะเทวีทัดดอกกลางชอบซึงเป็นดอกไม้สนิทหนึ่งเครื่องประดับโดยแก้วและหมุกพักสะหานได้แก่น้ำนมนามือทื่อักขันหรือบดาบ มือซ้ายชื่อไมเท้าพาหนะแมนเสือปนังคารแมนลูกเศร้าผู้พิซ่าซื้อบาฮาสตเทบีถัดดอกหัวลวงพร้อมด้วยเครื่องประดับด้วยแก้วโมราพักสางานแมนลหผิตหรือบาเลือดมือขว่าชื่อตีสูนมือซ้ายชื่อธนูพาหนะแมนมูวันพุดแมนลูกเศร้าผู้ที่ีซื้อวานางมุนทาเทบีถัดดอกจำปาพร้อมด้วยเครื่องประดับแก้วพิทูล พักสะฮานเป็นนมเหนยมือขั้วชื่อเข้มมือซ้ายชื่อไม่เท้าะหนะเมนหลวันพระฮาตเมนลูกผู้ที่ห้าซื้อวานางกิรินีเทวีถัดดอกมุนทาซึ่งเป็นดอกไม้สนิทหนึ่งพร้อมด้วยเครื่องประดับด้วยแก้วมรกตพักสะฮานเมนทัวงามือขั้วชื่อคอมือซ้ายชื่อปืนะานะเมน้าง วันศุกร์เป็นลูกสาวผู้ที่หกสือวานางกิมีทาเทวีทัดดอกจังกรพร้อมด้วยเครื่องประดับด้วยแก้วบุษราคำพักซาหานเป็นกลวยน้ำอาวุธในมือขั้วที่ผักขันมือซ้ายชื่อผินพหนะนาเป็นขวายวันเสาร์เป็นลูกสาวผู้ที่เจ็ดสือวานางมหูทอนเทวีทัดดอกผักตกเรลมามักซินสายสัตว์ประเภทปานเป็นพักสาหาน มีอาวุธคือมือขั้วชื่อกงจักมือซ้ายชื่อตีซูนพ่อสร้างงานพาหนะแม่นนกหยู่ยิงตาประเพณีซืบต่อกันมาเมื่อเทื่องวันสร้างขานลวงหรือในงานบุญปีไม้ลาวยูุนครลวงพะบางมอลรดกโลกก็มีลายกิจกรรมที่ซืบทอดกันมาเป็นตนได้จัดให้มีพิธีประกวดหนนางสร้างขานอยู่เดินทัดรวง พิธีแห่สร้างเฮียงเกยจ้างเดินทัดลวงห้าวัดมาสุวรรณภูมิรามและวัดเจียงทองมือสร้างขั้นลวงตอนเช้าก็ได้มีการโลลาดแวบหมนนุนศนต่อด้วยพิธีอาราธนาอังเซิรนพระพุทธหูลงหดส่งอยู่ตามวัดต,ต่างๆตอนบ่ายมันลงตกพระธาตุสายที่ดอนทรายเมืองขุนมือสร้างขา้นเหนาตอนเช้าเที่ยวสมบุญเข้าไตลือบ้านผนมตอนบ่ายมีพิธีแห่บอแห่หนังสังขาน แต่ัททานน้อยห้าบัตเสียงทองตอนค่ำมีการส่งนำาพุทธหูเพื่อเป็นสิริมงคลส่วนหน้ามือสัางขานขึ้นปีใหม่ตอนเ้าการนำพักลัดขั้นต่างๆรวมเพิ่มประชาชสนบรรดา่าแค่ภายในและต่างประเทศจะได้รวมกันสบาตอยู่หน้าบัดเจนสุขรามขึ้นบูชาพระธาตุกัมสีตอนบ่ายสมขบวนแฮโบแฮหนังสั่งขานลองกับจากบัดเจียงทองห้าบัททาน้อย ตอนคำสมขบวนแห่พญานาคคมไปแต่พระธาตุยอมซีลงมาสู่น่องางหอพิธภัณฑ์สมการแสดงละครพลักลามา้ควนหยักควนลิงควนหนังแก้วจากนั้นตอนเจ้าข้องบนต่อมาเม่นมีพิธีอารัธนาอังเซินพระบางจากหอพระบางลงประดิษฐานไว้ที่วัดมมยสุวรรณภูมิรามเพื่อจัดตั้งที่ทีหดทรง และนาตอนบ่ายขล่องวันเดียวกันการนำพักลาดและนางสังท่านทั้งเจ็ดแมนไปส่งน้ำพระพุทธโธอยู่ที่ถ้ำติง่งหลังจากนั้นพันไปส่งวันก็จะถ้ามีพิธีอาราธนาอังเสริญพระบางจ้าวัดมม้สุวรรณภูม,มิรามกลับคืนมาประดิษฐานสู่ห่อพระบางเป็นอันว่าสิ้นสุดพิธีเสเริ่มสะล่องบุญปีไม้ลาวที่โลกพระบางพร้อมนี้ในระยะบุญปีไม่แต่ละครอบครัวก็ได้มีพิธีบาซีสุควัน เพื่อหับซกหับใส่นะปีมาอีกด้วย